สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอยู่สวนบักพริกคือเก่าเด้อครับเด้อ บักพริกเก็บไปแล้วรอบหนึ่งครับ ก็มาใส่ปุ๋ย 13 13 21 ให้นะครับ เพื่อที่จะฟื้นฟูนะครับ หมากเพิ่นก็ออกดกคือเก่าครับพี่น้อง รอบสองนี่จะดกกว่ารอบแรกเด้อครับเด้อ นะครับพี่น้อง แล้วก็ฮอร์โมนนะครับ ฉีดฮอร์โมนทางใบนะครับพี่น้อง ให้ปุ๋ยทางสายยางคือเก่านะครับ สูตร 13 13 21 นะครับ ฟื้นฟูนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวรอบแรกไปนะครับ พี่น้องก็จะเห็นว่าออกดอกติดหมากดกคือเก่าครับพี่น้อง พี่น้องที่ปลูกนะครับ มือใหม่นะครับ ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่เก็บ เขาจะเอิ้นว่าบักพริกง่ามนะครับ เก็บตำง่ามนะครับ พริกรอบแรกนะครับ ก็ให้บ่หลายนะครับ ออกผลผลิตบ่หลายปานใดครับพี่น้อง รอบที่สองนี่ พี่น้องจะได้เก็บพริกหลายอีหลีนะครับ หลังจากที่เราเก็บรอบแรกแล้ว เราก็มาบำรุงนะครับเด้อนะครับ บำรุงปุ๋ยนะครับ สูตรเสมอ 15 ก็ได้ครับพี่น้อง หรือกะสูตรที่ผมใส่อยู่นี่ 13 13 21 ก็ได้นะครับ แล้วก็ฮอร์โมนทางใบนะครับ ทุกๆ 7 วันนะครับเนี่ยพี่น้องนะครับ ส่วนทางด้านสารกำจัดแมลงนะครับ สารกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงนะครับ ผมใช้สลับกันนะครับ ใช้สารโปรวาโดนะครับ สลับกันกับคาร์โบซัลแฟนนะครับพี่น้อง แล้วก็อะบาเมกตินนะครับ สามยี่ห้อครับ สลับกันครั้งละ 7 วันนะครับ ฉีดพ่นทุกๆ 7 มื้อครับพี่น้องนะครับ ทุกๆ 7 วัน เพื่อที่ป้องกันนะครับ แมลงต่างๆ เพลี้ยนะครับ ช่วงนี้ก็ไรขาวนะครับ ไรขาวกวนนะครับ รบกวนพี่น้องนะครับ ถ้าหากว่าเราปล่อยให้มันบ่เป็นนะครับ ให้มีแมลงต่างๆ เพลี้ยต่างๆ โดยเฉพาะช่วงนี้ก็คือไรขาวนะครับ ไรขาวไรแดงนี่พี่น้อง เฮาก็มันสิกำจัดยากนะครับ ที่ว่ามานี้นะครับ ผู้ลางคนบ่ค่อยได้ใช้สารนะครับ บ่ค่อยได้ฉีดหยังนะครับ เพราะว่าหมากพริกของเพิ่นงามแล้ว เพิ่นว่าซั่นนะครับ บาดนี้อยู่ไปอยู่มานะครับ ไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพลี้ยนะครับ ไรขาวลงเต็มสวนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับ เห็นแต่ว่าหมากพริกเฮางามๆ อยู่นี่ก็อย่าชะล่าใจเด้อครับพี่น้องนะครับ เฮาฉีดพ่นไว้ก่อนครับ ฉีดพ่น ถ้าเกิดว่ามันบ่มีอีหลีนะครับ บ่มีเพลี้ย บ่มีแมลงอีหลีเลยนี่ก็อย่างน้อยๆ นะก็ 10 วันครั้งนะครับ 10 มื้อเทื่อหนึ่งนะครับ 10 มื้อเทื่อหนึ่งพี่น้องนะครับ ฉีดเพื่อป้องกันนะครับ บ่ต้องรอให้เป็นครับพี่น้อง การให้น้ำนะครับ ให้น้ำผมให้ทุกมื้อนะครับ มื้อละเทื่อครับพี่น้อง มื้อละเทื่อนะครับ วันละครั้ง ให้บ่หลายนะครับ ให้ทางสายน้ำหยดนะครับ ครั้งละ 30 นาทีนะครับพี่น้อง การให้น้ำหลายก็บ่ดีเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับ ให้น้ำหลายนี่ก็มันสิเฮ็ดให้มันชื้นมันแฉะเกินไปนะครับ มันสิเฮ็ดให้โคนต้นนะครับ หรือว่ารากนะครับ รากของพริกนะครับ ติดเชื้อราได้นะครับ เชื้อราในดินนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ให้น้ำแต่พอดีนะครับ อย่าสิให้หลายนะครับ การให้ปุ๋ยนะครับ พี่น้องก็เบิ่งนะครับ ถ้าหากว่ามันงามแล้วนะครับ เฮาก็ให้แต่พอดีนะครับ บ่ต้องให้หลาย การให้ปุ๋ยนี่ให้แต่น้อยๆ นะครับ 1 ไร่ 4 โล 5 โลก็พอนะครับ ถือว่าหลายแล้วครับพี่น้อง บ่ต้องให้หลายนะครับ ให้น้อยๆ แต่ให้บ่อยครั้งนะครับพี่น้องนะครับ มันสิดี มันสิงามนะครับ ถ้าไปให้หลายเทื่อเดียวนี่ นอกจากสิบ่งามนะครับ ยังสิเป็นโรคนะครับ เฮ็ดให้พริกเฮาเสียหายครับพี่น้อง สำหรับสารกำจัดแมลงต่างๆ นะครับ สารกำจัดเพลี้ยนะครับ แบบอินทรีย์นะครับ ที่พี่น้องบ่มักสารเคมีนะครับ คลิปก่อนๆ หน้านี้ผมเฮ็ดไว้อยู่เด้อครับนะครับ เกี่ยวกับสารกำจัดเพลี้ยนะครับ ยาสูบนะครับ ยาสูบหรือว่ายาเส้นผสมหมักกับน้ำเหล้าขาวนะครับ แล้วก็นำมาฉีดพ่นนะครับ หมักไว้ประมาณคืนหนึ่งนะครับ 1 คืนนะครับพี่น้อง ก็ยาเส้นประมาณโลหนึ่งเนี่ย เหล้าขาวหนึ่งขวดใหญ่นะครับ เติมน้ำไปให้พอดีท่วมยาเส้นครับพี่น้อง หมักไว้อย่างน้อย 1 คืนนะครับ 1 คืนนะครับ หรือหลายกว่านั้นก็แฮ่งดีนะครับ จากนั้นเราก็กรองเอาแต่น้ำครับพี่น้อง กรองเอาแต่น้ำนะครับ ประมาณ 1 ขวดเอ็มร้อยนะครับ ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นได้เลยครับพี่น้องนะครับ สำหรับพี่น้องที่บ่มักสารเคมีเนาะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ